โอเคค่ะทุกคนก็สวัสดีทุกทุกคนกันอีกเช่นเคยนะคะ ก็มาอยู่กับ Enjoy นะจ๊ะกันอีกแล้วนั่นเอง รอบนี้ Enjoy มาอัปเดตกิจกรรมใหม่ค่ะทุกคนวงแหวนเวทซากุระนะคะที่เข้ามาในวันนี้นั่นเอง และก่อนอื่นนะคะใครที่เข้ามารับชมเป็นครั้งแรกนะคะฝากกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ Enjoy ด้วยนะคะทุกคนเรากดเข้าไปดูของกิจกรรมนี้เลย กิจกรรมนี้นะคะ ทุกคนมีทั้งหมดสี่ skin นะกดเข้ามาดูก็จะมีของอารัมคาฟินี่เครสแล้วก็มูราดนะคะซึ่ง Enjoy มีหมดแล้วนะมันขาดแค่ตัวเดียวก็คือของคาฟินี่นะคะคือต้องบอกก่อนว่า skin นี้โคตรสวยค่ะทุกคนนี่เดี๋ยวเรากดเข้าไปดู
役者になったみたいで楽しいわ。
นี่ทุกคนคือต้องบอกว่า skin นี้นะคะเป็น skin ระดับ ultimate ค่ะโหโคตรสวยอะคือบอกสีชมพูซากุระโคตรสวยจริงๆอะสำหรับผู้หญิงนะน่าจะแบบถูกใจกันมากๆนะคะสำหรับ skin นี้แต่ว่ามันสามารถใช้คูปองซื้อได้นะคะในราคา หนึ่งพันสองร้อย คูปองอะทุกคนแต่คลิปนี้เนี่ย Enjoy เตรียมมา หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ คูปองนะก็จะมาดูว่าถ้าเราสุ่มมันจะคุ้มกว่าการซื้อไหมนะคะอันนี้ก็น่าสนใจมากๆนะคะทุกคน Enjoy ก็คือจะมาสุ่มอยู่แล้วนั่นเองสำหรับ skin ของคาเฟนี่นะคะใช้ทั้งหมดสิบห้าดอกซากุระค่ะก็ค่อนข้างเยอะนะแต่ว่าอารัมเนี่ยของ Enjoy มีแล้วนะอารัมเป็น skin ระดับวอโรนะคะทุกคนอีกอันนึงก็คือวงแหวนเวทแสงจันทร์นะคะก็เป็น skin ระดับ Moonlight นะคือ Enjoy เนี่ยเคยสุ่ม skin Moonlight ไปแล้วนะคะคลิปเก่าๆอ่ะมีนะคะตอนนี้มันวนกลับมาอีกครั้งค่ะและซึ่ง Enjoy ขาดอยู่สอง skin นะก็จะเป็นของโมทอสนะคะแล้วก็โอเมนนั่นเองสอง skin นี้แต่ด้วยความที่ skin ของคาเฟนี่มันสวยกว่านะทุกคนไม่รู้ว่ามันจะออกยากหรือออกง่ายนะคะไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะสิบห้าดอกซากุระก่อนอื่นนะคะไปซื้อคัมภีร์ขั้นสูงที่ลดราคาอยู่ในร้านค้าก่อนค่ะทุกคนโอเคเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะคะมันจะมีอยู่สองแพ็คนะก็คือเจ็ดสิบห้าคูปองกับหนึ่งร้อยห้าสิบคูปองนะทุกคน enjoy จัดไปเลยค่ะโอเคค่ะทุกคนตอนนี้เรามีอยู่แปดสิบคัมภีร์นะคะก็จะใช้ครั้งละยี่สิบห้าคัมภีร์ในการสุ่มห้าครั้งเฮ้ยมันถูกมากเลยอะยี่สิบห้าคัมภีร์เหรอไปค่ะทุกคนจัดเลยนะคะยี่สิบห้าคัมภีร์แรกของเราเราก็จะไม่มีเทคนิคในการวาดนะบอกเลยวาดตามใจอะโอ้โหได้มาสี่ดอกซากุระถือว่าคุ้มมากทุกคนกดกันต่อนะคะต้องการแค่สิบห้าดอกเท่านั้นมาเดี๋ยวเราวาดเป็นดอกซากุระดิมันจะได้ไหม <laughs> อันนี้ไม่รู้ว่าดอกอะไรนะมาเปล่าโอ้โหมันไม่การันตีนะคะซึ่งไม่ได้ก็คือไม่ได้เลยตอนนี้เหลืออยู่สามสิบคัมภีร์ทุกคนเปิดได้อีกรอบนึงนี่ไงมาแล้วทุกคนดอกซากุระใช่ปะวะ ได้ไหม โอ้โหได้มาสองดอกนะคะ ตอนนี้ก็รวมๆแล้วเป็นหกดอกซากุระนะ เปิดไปสามรอบทุกคน ต่อไปนี้เราก็ต้องกดด้วยคูปองแล้วนะคะ ก็จะเสียครั้งละหนึ่งร้อยยี่สิบคูปอง โอ้ my god มาจัดเลยแล้วกัน ไม่เอาแล้วดอกมงดอกไม้นะคะ วาดตามใจไปเลย มาหรือเปล่ารอบนี้ โอ้ยดอกเดียว อะไรกันครับเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบคูปองได้ดอกเดียว what the fuck เลย มา ดอกอะไรไม่รู้นะคะทุกคน อือหือ ทำไมมันเจ็บใจเหลือเกินวะ ตอนนี้มาแปดละทุกคน เปิดไปสองรอบ ได้มาดอกเดียวอะไรก็ไม่รู้ ไปกันต่อ ขอห้าดอกได้ปะ โอ้ยเกือบห้าแล้วทุกคนมาสามนะคะจังหวะนี้ เดี๋ยวนะ ตอนนี้เรามีสิบเอ็ดค่ะ ขาดอีกสี่ดอกทุกคน ไปกันอีกรอบนะคะ ขาดแค่อีกสี่ดอกเท่านั้น ขอเลยได้ไหม อือหือ อีกดอกเดียว อีกดอกเดียว โอ้ my god ทุกคน เดี๋ยวรอบนี้ enjoy ขอกดไปที่หนึ่งครั้งดีกว่านะคะ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ มา หนึ่งครั้งนี่รู้สึกว่าจะใช้สามสิบคัมภีร์นะคะ ขอมาดอกเดียวนะ ขอเหอะ โอ้โห ไม่ได้ ดอกเดียวทุกคนยังไงก็กดครั้งเดียวนะคะ ภาวนาขอให้มันออก เฮ้ย ออกยากอ่ะ ตอนนี้ก็หกสิบคูปองแล้วนะ อีกครั้งหนึ่งแล้วกันมา สามรอบนี่เก้าสิบคูปอง โอเค ออกแล้วทุกคน โคตรเยอะเลยนะ สองดอก ออกมาทำไม มันเกินไง ไม่อยากติดกระเป๋านะคะ ตอนนี้เราเหลือคูปองอยู่ หกร้อยสี่สิบห้า คูปองนะ ก็ตอนแรกเนี่ย Enjoy เตรียมมา หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ สกินนี้หมดไป เก้าร้อย กว่า หรือประมาณ แปดร้อย กว่านี่แหละนะ โอเคนะคะ ทุกคน สกินนี้เนี่ย สุ่มคุ้มกว่าซื้อนั่นเองนะ สำหรับใครที่สุ่มแล้วเนี่ย หมดไปเท่าไหร่ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ทุกคน แลกไปเลยนะคะ สกินนี้โคตรสวยบอกเลย
桜花祭始まるわよ。
Cherry Blossom นะคะ เฮ้ย มันสวยจริงๆนะเว้ย สีชมพูอ่ะ สกินมันอาจจะใหม่ เอ้ย ไม่ใช่ดิ <laughs> สกินมันอาจจะเก่านะคะ แต่ก็สวยไง อุ๊ย ได้กรอบมาด้วย กรอบก็น่ารักเหมือนกันนะทุกคน จบไปแล้วหนึ่งกิจกรรมนะคะ กิจกรรมนี้จะสุ่มดีไหมนะ ตอนนี้เหลืออยู่ หกร้อย กว่าคูปองก็จัดไปเลยแล้วกันนะคะ ทุกคน เอาสักหนึ่งสกินไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะคะ ใน หกร้อย คูปองเนี่ย และอีกอย่างคือคัมภีร์ก็ไม่เหลือแล้วนะ สำหรับสกิน Moonlight นะคะ ทุกคนมันจะใช้ สิบสอง เหรียญหมดเลยนั่นเอง ทุกสกินนะคะ ส่วนเหรียญตาไก่เนี่ยใช้ สี่สิบ เหรียญนะ ก็คือได้ทุกสกินแน่นอนนะ คิดว่าอย่างนั้นนั่นเอง น่าจะเปิดได้ สาม ครั้งนะทุกคน ครั้งแรกจัดมา หนึ่งร้อยห้าสิบ คูปองนะ ขอห้าเหรียญได้ปะ มาไหม อุ้ยเกือบห้าเหรียญนะ ก็เปิดได้สามครั้งแหละทุกคนนะ คูปองมันได้แค่นี้จริงๆ ไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่านะ รอบที่สองแล้วทุกคน อือหือ ออกง่ายอยู่เหมือนกันนะคะ มาแล้วแปดชิ้น ตอนนี้ก็ เฮ้ยเดี๋ยวนะ มันสุ่มทีละสามร้อยหรอ สามร้อยคูปองทุกคน ซึ่งตอนนี้เราขาดแค่สี่เหรียญเท่านั้นนะคะ เราจะได้หนึ่ง skin อะโอเคทุกคนตอนนี้เราก็เติมคูปองเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะคะไปกดเลยนะคะ รอบที่สาม ขอสี่ชิ้นเลยได้ไหม ไม่เอาห้า โอ้โห เหมือนล็อกไว้ยังไงอย่างนั้นค่ะทุกคน <laughs> โอเคได้ครบมาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ skin Moonlight หนึ่ง skin เนี่ย ถ้าไม่มีคัมภีร์ขั้นสูงเลยนะ จะเสียไปทั้งหมดเก้าร้อยคูปองค่ะทุกคน เฮ้ยมันคุ้มปะวะ แต่ว่าตอนนี้เราได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ไปแลกเลยละกัน skin ที่ enjoy จะแลกนะคะ เป็นของมอทอสนะ กดไปเลย มาเป็นที่เรียบร้อย skin นี้เก้าร้อยคูปอง oh my god หล่อซะไม่มี เดี๋ยวเราเข้าไปดูเอฟเฟกต์ skin ของคาเฟนี่กันดีกว่านะคะ โอเคทุกคนตอนนี้ก็มาแล้วนะคะ skin ของน้องคาเฟนี่นั่นเอง skill แรกนะ skill ที่หนึ่ง
祭りの始まりよ。
อู้ซากุระซากุระสีชมพูสวยมาก ยิงเป็นดอกไม้ โคตรสวย เอาดี โอ้เป็น อืม ทุกคนมันดีต่อใจนะ skin นี้บอกเลย skill ที่สองใช่ปะเป็นการวิ่ง นะฮะตรงเท้าเนี่ยมีแบบเป็นดอกซากุระด้วยเฮ้ยสวยวะ สวยมาก ส่วน ulti นะคะทุกคนนี่เลย
祭りはまだまだこれからよ。
โอ้โห ยิงเป็นดอกไม้นะคะ
祭りはまだまだこれからよ。
สวยว่ะ จริงๆนะ สวยหมดอะ มาเดี๋ยวเรามาดูท่าวาร์ปดีกว่านะคะ น่าจะต้องมีอยู่แล้วนะของ ultimate นี่ไง โอ้โห เป็นการนั่งอะไรเขาเรียกว่าตัวอะไรวะ ตัวตุ๊กตุ่นนะคะสวยมากทุกคน ถูกใจ skin นี้
まだまだこれからよ。
โอเคก็มีประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวเราไปดู skin Moonlight ของมอทอสกันดีกว่านะ ว่ามันมี
お父様ってば、
อะไรสวยงามหรือเปล่านั่นเอง
どうして引きこもりの山狐たちなんかに気を配っているのかしら。
โอเค ส่วนสำหรับ skin ของโมทอสทุกคนนะคะ เรามาดูเลยนะคะ skill แรก นี่เป็นการวิ่งถือดาบ สวยนะ มีเงาด้วย เขาเรียกว่าอะไรวะ ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้อ่ะ เขาเรียกว่าอะไรวะ ส่วน skill ที่สองนะคะทุกคน โอ้ หมุนเป็นกงจักรเลย สวยอ่ะ ปกติมันจะหมุนเป็นดาบใช่ไหม ไม่รู้ skill ล่างต้นอะไรอย่างงี้นะคะ ส่วน ulti นะคะทุกคน นี่ไง เดี๋ยวนะ มันดูไม่ออกมันคืออะไรวะ กระโดดเข้าไป นี่ไงกระโดดเข้ากลางหัวเลยนั่นเองโหสวยมากนะคะ วงข้างล่างเป็น moonlight จริงๆค่ะทุกคน สวย นะคะต้องบอกว่าสวยไว้ก่อนนะคะ เสียไปตั้งเก้าร้อยคูปองไม่สวยได้ไงเออ สวยอยู่แล้วนะ skin นี้ <laughs> ส่วนท่า warp เนี่ยไม่มีนะคะ มันเป็นระดับ limited สีส้มนะคะ เนี่ยเดี๋ยวกดให้ดู อันนี้มันเป็นท่า warp ของคลิกซี่นะคะ ไม่น่าเกี่ยวกันนะทุกคน <laughs> ประมาณนี้นะคะสอง skin เลยนะสำหรับคลิปนี้ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Enjoy ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ Enjoy ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะทุกคน เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ
Ruination.